สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจ Sport Mania วันนี้อยู่กับผมเจ Sport Mania เช่นเคยกับการวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันวันละ3คู่ทางหน้าเพจแห่งนี้ครับดังนั้นเจอกันแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยกันแล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันอังคารครับเป็นวันอังคารที่มีฟุตบอลให้นำตามลุ้นตามเชียร์กันเยอะมากนะครับโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีเกมกลางสัปดาห์ในคืนนี้ครับผมก็เลือกเอา3คู่มาฝากแฟนๆ Sport Mania เหมือนเดิมครับคู่แรกเวลาตี 2:45 นะครับอาร์เซนอลอันดับ5เปิดบ้านเจอคาร์ดิฟอันดับ18อาร์เซนอลเนี่ยมีอยู่44แต้มนะครับเกมล่าสุดในลีกเนี่ยเปิดบ้านชนะเชลซีมา 2-0 ครับคืนวันนี้จะไม่มีเอ็กตอร์เบเยรินร็อบโฮลดิ้งและเดนนี่เวลเบกที่ยังเดี้ยงอยู่นะครับตัวหลักแนวรุกจะเป็นอเล็กซ์อีโวบี้เปียบริกโอบาเมยองนะครับและอเล็กซานเดร์ลากาซัตเหมือนเดิมฝั่งของคาร์ดิฟเนี่ยมี19แต้มนะครับเกมล่าสุดในลีกบุกแพ้นิวคาสเซิลไป0-3ตรงกลางจะเป็นคามาราซ่านะครับข้างหน้าเป็นคาร์ลัมเพเตอร์สันโอมานิอาเซ่เหมือนเดิมนะครับเกมแรกที่เจอกันอาร์เซนอลบุกชนะ3-2ครับ คู่นี้ก่อนเกมอาร์เซนอลถูกยกให้เหนือกว่านะครับอย่าลืมว่าอาร์เซนอลเพิ่งจะแพ้คาบ้านให้แมนยูตกรอบ FA คัพมาทำให้เกมนี้อูไนเอเมรี่เน้นแน่นอนนะครับกับการพยายามช่วงชิงพื้นที่4อันดับแรกเพื่อไปโควต้า UCL นะครับเกมนี้เจอคาร์ดิฟที่แนวรับละหลวมจริงๆนะครับวัดใจไปที่อาร์เซนอลครับผมมองว่าเล่นในรังตัวเองจะชนะถึง2ประตูได้เป็นอย่างน้อยให้เชียร์อาร์เซนอลครับคู่ต่อมาเวลาตี 3ตรงครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ6เจอเบอร์ลี่อันดับ16แมนยูมีอยู่44แต้มนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะไบรตันมา 2-1 ในเกมลีกคืนวันนี้คาดว่าโซชาน่าจะไม่ปรับทีมนะครับตรงกลางเอรามาติชป็อกบาข้างหน้าแรดฟอร์ดมาเซียลลินการ์ดแถมอเล็กซิสซานเชสกับลูกากูก็ฟิตเต็มถังพร้อมลงล่าตาข่ายเหมือนกันนะครับฝั่งเบอร์ลี่เนี่ยมีอยู่22แต้ม เกมล่าสุดในลีกบุกเสมอวัตฟอร์ดมา 0-0 นะครับคู่หน้าจะเป็นแอชลีย์บาร์นกับคริสวูดเหมือนเดิมครับเกมแรกที่เจอกันแมนยูบุกชนะ 2-0 นะครับคู่นี้ก่อนเกมแมนยูถูกยกให้เหนือกว่าพอสมควรนะครับอย่าลืมว่าแมนยูก็ชนะมา8เกมติดนะครับแล้วก็เพิ่งจะบุกชนะอาร์เซนอลใน FA ครับเรียกว่าความมั่นใจเนี่ยเต็มถังแถมขุมกำลังก็สมบูรณ์จริงๆนะครับเรียกว่าอเล็กซิสกับลูกากูก็พร้อมที่จะล่าตาข่ายด้วยดังนั้นดูแล้ววัดใจไปที่แมนยูดีกว่าครับผมว่าจะชนะถึง2ประตูได้ในค่ำคืนนี้ครับปิดท้ายที่เวลาตี 3อีก1คู่นิวคาสเซิลอันดับ17เปิดบ้านเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้รองจ่าฝูงนิวคาสเซิลมีอยู่21แต้มนะครับเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านถล่มคาร์ดิฟมา 3-0 นะครับตัวหลักๆจะเป็นคริสเตียนอัสซูโยเซ่เปเรสซาลมอนลอนดอนเหมือนเดิมครับฝั่งแมนซิตี้เนี่ยมีอยู่56แต้ม ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับเพราะว่าตามหลังลิเวอร์พูล4แต้มและคืนนี้ลงเล่นก่อนเกมล่าสุดในลีกเนี่ยบุกถล่มฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์มา 3-0 นะครับคืนวันนี้พวกที่ได้พักในเกม FA ครับน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับทั้งราฮีมเซอร์ลิงเดลอยซาเน่รวมไปถึงกุนอาเกโรด้วยครับ คู่นี้ก่อนเกมแมนซิตี้ถูกยกให้เหนือกว่าพอสมควรนะครับผมมองว่านิวคาสเซิลเองกำลังเจอปัญหาครับล่าสุดก็เพิ่งจะแพ้วัตฟอร์ดคาบ้านตกรอบ FA คัพมาในขณะที่แมนซิตี้กดชัยชนะมา8เกมติดในทุกรายการแถมยิงใส่คู่แข่ง33ประตูนะครับเรียกว่าช่วงนี้เครื่องติดแล้วครับผมว่าแมนซิตี้จะบุกไปชนะขาดครับถึง2ประตูให้เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสรุป3ทีมคืนนี้นะครับชอบทีมใหญ่หมดเลยนะครับอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับและเหมือนเดิมครับฝากเอาไว้ด้วยสำหรับ LINE แอดของเรา @4ยอดกุมารตามที่ขึ้นในแคปชั่นข้างล่างนี้เลยนะครับและเหมือนเดิมนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Sport Mania ด้วยครับขอให้ทุกคนโชคดีในค่ำคืนนี้ครับสวัสดีครับ